นี่คือข่าวที่สร้างความใจหายให้กับคนทั้งประเทศ ความสัมพันธ์ของซุปตาร์เบอร์หนึ่ง อั้มพัชราภา และไฮโซหนุ่มพกประธานวง ที่หลายคนลุ้นให้ลงเอยด้วยการแต่งงาน กลับต้องถึงจุดสิ้นสุดอย่างเด็ดขาด รัก ห้า ปีที่มีแต่คำว่า return ทำไมครั้งนี้ถึงไม่มีปาฏิหาริย์ และใครคือคนที่ต้องแบกรับความเจ็บปวด จากการตัดสินใจเดินออกมา ยี่สิบ นาทีนี้เราจะเจาะลึกทุกเงื่อนงำ เบื้องหลังเพื่อนสนิท และสาเหตุแท้จริง ที่ทำให้ตำนานรักนี้ต้องจบลง
เส้นทางรักของคู่นี้เริ่มต้นจากมิตรภาพและความสนิทสนมในกลุ่มเพื่อนไฮโซ ก่อนจะพัฒนาเป็นคู่รักที่ถูกจับตามองที่สุด อั้มพัชราภา คือผู้หญิงที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของวงการบันเทิง ส่วนพกประธานวง คือทายาทหมื่นล้านแห่งตระกูลพรประภา แม้ว่าอายุของอั้มจะมากกว่า แต่ความน่ารักและ take care ของไฮโซพก ก็ทำให้ทั้งคู่เข้ากันได้ดี ความรักในช่วงแรก เต็มไปด้วยความหวาน และการแสดงความรักผ่านโซเชียลมีเดียที่ทำให้แฟนๆ ฟิน แต่ความต่างของไลฟ์สไตล์ก็เริ่มสร้างรอยร้าวครั้งแรก ช่วงแรกของความสัมพันธ์นั้น มีการจบลงไปแล้วครั้งหนึ่ง ก่อนจะมีการ return ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ที่ทำให้คนเชื่อว่าคู่นี้คือคู่แท้ แต่การกลับมาครั้งนี้ก็นำมาซึ่งความกดดันที่มากขึ้น
หัวใจสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่สมบูรณ์ คือสถานะที่คลุมเครือ และปัญหาเดิมๆที่แก้ไม่จบ นักวิเคราะห์มองว่าความกดดันจากสังคมที่คาดหวังให้ซุปตาร์เบอร์หนึ่งแต่งงาน อาจทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เปราะบางลง เจาะลึกสาเหตุหลัก ข่าวลือที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ ปัญหาเรื่องเวลาที่ไม่ตรงกัน ไลฟ์สไตล์การปาร์ตี้ หรือประเด็นบุคคลที่ สาม ซึ่งทุกครั้งที่เกิดปัญหา เพื่อนสนิทของอั้มอย่างเอศุภชัย และเมย์เฟื่องอารมย์ มักจะเข้ามามีบทบาทในการประคับประคองและให้คำแนะนำอยู่เสมอ บทเรียนสำคัญจากช่วงรักๆเลิกๆ คือ การยอมรับว่าความรักอาจไม่ใช่เรื่องของคนสองคนเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของครอบครัว การงาน และความคาดหวังจากสาธารณชนด้วย
สิ่งที่น่าสนใจในการจบความสัมพันธ์ครั้งนี้คือ บทบาทของกลุ่มเพื่อนสนิท ที่ต่างออกมาให้สัมภาษณ์ และส่งข้อความให้กำลังใจอั้มอย่างชัดเจน แสดงให้เห็นว่าการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน แต่ผ่านการปรึกษาหารือและไตร่ตรองมาเป็นอย่างดี ข้อมูลวงในระบุว่าการตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เป็นการยอมรับความจริงที่ว่า ความแตกต่างพื้นฐานบางอย่างไม่สามารถปรับเข้าหากันได้อีกแล้ว แม้จะรักกันมากแค่ไหนก็ตาม การจบลงครั้งนี้จึงเป็นไปด้วยความเข้าใจ แต่ก็ยังคงความเศร้าไว้ไม่น้อย การตัดสินใจของอั้มครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นการเดินหน้าต่อที่กล้าหาญ แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของซุปตาร์ที่ไม่ยอมให้สถานะมาผูกมัดตัวเอง แม้ความรักจะจบลง แต่ภาพลักษณ์ของอั้มพัชราภากลับยิ่งแข็งแกร่งขึ้นในฐานะผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จ มีความมั่นคงทางการเงิน และกล้าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ส่วนไฮโซพกก็ต้องเดินหน้าบริหารธุรกิจพันล้านต่อไป การจบลงของตำนานรักรีเทิร์นครั้งนี้ เป็นบทเรียนสำคัญให้กับวงการว่า แม้แต่ซุปสตาร์ที่สมบูรณ์แบบที่สุด ก็ยังต้องเจอกับความเจ็บปวดในความสัมพันธ์ แต่สุดท้ายแล้วการก้าวเดินต่อไปด้วยความเข้มแข็ง คือสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณมีความเห็นอย่างไรต่อความรักของคู่นี้ และคิดว่าใครคือคนที่เหมาะสมกับอั้มพัชราภามากที่สุด แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนี้ได้เลยครับ